สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับกอล์ฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับรถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับรถเจ็ดที่นั่ง SUV นะครับอะไรก็ตามเนาะนะครับนั่นคือนิยามของคำว่า Everest นะครับนี่ไม่ใช่คันนั้นนะนะครับยังไม่ใช่คันนั้นนะคันนั้นยังแต่งไม่เสร็จนี่ครับรถที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็น Everest Sport นะครับ แพ็กเกจ B Special Edition ก็ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นตัวที่ออกมาใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ รบกวนทุกท่านเนาะกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กอล์ฟด้วยนะครับ เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ คลิกที่เมนูวิดีโอมันจะมีไล่ลงกอล์ฟลงคลิปทุกวันนั่นแหละนะครับเราก็คลิกที่ playlist ก็ได้นะครับ ก็แยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะก็ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต้องการแต่งแบบไหนก็ส่งรูปและคลิปมานะครับ ทุกอย่างไม่ตายตัวนะ อย่างกระบะสี่ประตูบางทีเราดูจากรุ่นสปอร์ตเราจะไปใส่ Wildtrak ใส่ Stormtrak มันก็ได้นะครับ หรือเราดูเอเวอเรสต์ตัวที่เราดูอยู่เป็นตัวสปอร์ตเราจะไปทำเป็นในตัวไทเทเนียม ในตัวแพลตินัมหรืออะไรยังไงได้หมดนะครับ ไม่ตายตัวเนาะหรือว่าชอบรายละเอียดรถรุ่นไหนต้องการเปลี่ยนสีตรงไหนติดสติกเกอร์ตรงไหนทำอะไรเพิ่มเติมได้หมดนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมนะครับ ท่านใดสนใจก็สแกนนะครับ ไลน์ แอดก็ได้นะครับ หรือเอาเบอร์ผม search นะครับ ถ้าเอาเบอร์ผม search จะเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ ก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านครับ นี่เลยนะครับ วันนี้รถที่เรามารีวิว New Ford Everest Sport Package B นะครับ ตัว Special Edition นะฮะก็ต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้สปอร์ตนะครับ รถที่เป็นปีที่ขายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีแต่ตัวแพ็กเกจ B แล้วตัวธรรมดาเนี่ย หรือพูดง่ายๆตัวที่ไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ตัวสปอร์ตจะเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะครับอ่าเริ่มต้นด้วยตัวนี้เนาะก็จะเป็น Sport Package B Sport Package B เนี่ยสามารถแตกหน่อไปได้เป็นติดตัว Adventure Package ก็คือตัวที่มันมี rack หลังคาของ เอ อาร์ บี มีคิ้วล้ออะไรพวกนั้นนะครับได้ หรือจะเป็นตัวนี้ที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้าก็คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นตัว Special Edition นะครับ Special Edition เนี่ย จะต่างกับตัวสปอร์ตธรรมดาตรงไหนก็คือตรงที่มีอะคริลิกที่ฝากระโปรงมาอยู่แล้วนะครับจะมีการ wrap หลังคาดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีล้อนะครับที่เป็นล้อตัวของเอาง่ายๆเป็นล้อของตัว Stormtrak นะครับอ่ะ ราคาจะจำหน่ายตัวนี้นะครับอ่ะจะต่างจากตัว Sport Package B ตัวนั้นนะมัน หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน ตัวนี้มันจะเป็น หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะสิ่งที่ต่างกันสามอย่างกับราคาที่ต่างกันเนาะ นะครับ รถตัวนี้มีจำหน่ายสองสีคือขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินนะครับ นะ ก็วันนี้มาเป็นตัวขาวมุกแล้วก็ใส่ชุดแต่ง Raptor อ่ะครับเดี๋ยวก็พาไปชมนะอ่ะตัวนี้รถเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติหก speed เกียร์ออโต้ฟอร์ดก็เล่นเป็น manual นะครับหรือ semi-auto ได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนเลยคลิปนี้ เปลี่ยนการรีวิวหน่อยเนาะ นะครับ ก็คือนี่ให้ดูให้ดูมีไฟด้วยนะครับเห็นไหมอันนี้คือเป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่เราสามารถเข้าตัว M เนาะแล้วก็เป็น manual ได้บางคนเรียก semi-auto นะครับเราเรียกแบบไหนก็ได้นะครับก็คือพูดง่ายเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเราเองนะครับอ่าอารมณ์เหมือนขับเกียร์ธรรมดาแหละแต่มันไม่ต้องเปลี่ยนก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะฮะ รถคันนี้นะครับแรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตร อ่ะเดี๋ยวพาไปชมครับ สีขาวมุก นะครับ อันเนี้ยอะคริลิกมีมาอยู่แล้ว นะตอนนี้ตัวสปอร์ตแพ็กเกจ B ธรรมดาไม่มีอะคริลิกแล้วนะนะครับต้องซื้อติดเพิ่มเนี่ยแต่ถ้าเกิดตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะครับ แล้วคันนี้ครับใส่ชุดแต่ง Raptor นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นตัว Ford นะครับจุดเด่นกระจังหน้าตัวนี้คือมีไฟ แอล อี ดี อย่างที่คุณลูกค้าเห็นตรงนี้แหละนะครับเลือกได้ครับจะเอาขาวหรือเอาส้ม ตัวกระจังหน้าอันนี้คือเป็นสีเบจพื้นฐานเลยนะนะครับถ้าต้องการสีกระจังหน้าแบบเฮ้ยก๊อฟพี่ต้องการดำเงาทั้งหมดได้ไหมได้นะครับหรือพี่ต้องการแบบเป็นอย่างนี้แต่ตัวหนังสือเป็นดำเงาได้ไหมได้นะครับพี่ต้องการแบบไหนนะครับ บอกก๊อฟได้เลยเดี๋ยวก๊อฟจัดให้นะครับนี่กระจังหน้า นะครับแล้วก็ตัวกันชนหน้านะครับนี่ก็ทรง Raptor ต้องบอกก่อนนะครับชุดแต่ง Raptor นี่คือการเปลี่ยนกันชนนะครับเราก็จะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้เลยนะนะครับเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ชิ้นนี้คือกันชนหน้าทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็น สเกิร์ตนะครับที่แบบครอบเข้าไปนะตัวนี้คือการเปลี่ยนกันชนเลยนะครับนี่ นะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่เป็นกับตัวชุดแต่งนะครับก็คือตัวคิ้วล้อ เห็นไหมครับ คิ้วล้อทรง Raptor แหละครับตัวนี้งานชุดนี้จะเดินด้วยยางแบบนี้นะครับพวกนี้เราเลือกสีได้นะ ตัวนี้มันเป็นดำด้านที่เราเลือกมาเนี่ยท่านใดจะทำเป็นดำเงาก็ได้นะครับ ชายกันชน วันนี้เป็นสีเงินเนาะให้เหมือนกับตัว Raptor เลยแต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการทำเป็นสีดำแจ้งได้นะครับตรงนี้เราสามารถทำเป็นสีดำได้นะ เรามาดูที่ตัวรถนิดนึง ตัวรถนะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ที่เป็นตัว C แบบนี้ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะด้วย ตอนเราวิ่งไปในที่มืดๆเนี่ยเดี๋ยวไฟสูงเขาเปิดเอง ตอนเจอไฟทาง เจอรถสวนหรือเจอรถคันข้างหน้าเดี๋ยวเขา drop เหลือไฟต่ำเองนะครับทำงานเป็นอัตโนมัติเลยคันนี้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงาน มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ เนี่ยถ้าเราหมุนล้ออย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราใส่เกียร์ D อยู่ไฟตัดหมอกด้านนี้จะติด เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะต่างกับปี สองพันยี่สิบสี่ คือถ้า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคุณใส่ไว้อย่างเงี้ยมันติดเลยนะครับ แต่ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยต้องใส่เกียร์ D นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์เขาต้องการให้มันติดตอนขับนะเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดครับ มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ของเราตรวจจับยันคนนะกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเรามีนะครับ ตำแหน่งกล้องอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างก็อยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่ง ด้านท้ายก็อยู่ที่ฝาท้ายนะครับ เรามีระบบรักษาเลน เลือกได้ สั่นเตือนหรือให้ดึงกลับ จะให้สั่นก่อนแล้วค่อยดึงก็ได้นะครับ ควบคุมความเร็ว cruise control เรามี เรามีตั้งยัน Adaptive Cruise Control นะก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อ ของเราหยุดยันศูนย์ด้วยนะครับ ติดได้ยันไฟแดงอะพูดง่ายๆ ระบบเตือนการหลับในเรามีนะครับ ระบบเบรกรถเราเป็นดิสเบรกสี่ล้อมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ อ่ะ นี่นะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือลายล้อเห็นไหมนะครับ กับตัวแพ็กเกจ B ธรรมดาตัวนั้นมันเป็นล้อดำๆที่เราเห็นเนาะ ตัวนี้มันก็จะมีเรื่องของตัวขีดแดงขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าใช้ล้อเดิม ท่านใดต้องการใส่ชุดแต่งแล้วใส่ล้อเดิมเนี่ยก็ได้นะครับ บางทีเรามีล้ออยู่แล้ว เราก็ซื้อไม่ต้องใส่ล้อก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปใช้ล้อรถที่เรามีก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนที่หลังก็ได้ ลองใช้ดูก่อนก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนก็ได้ ผมจะบอกนะครับ พวกชุดแต่งพวกนี้หลาย ๆ ท่านก็จะบอกกันมาว่าเฮ้ยบางทีตอนเราใส่ชุดแต่งเห็นไหมดูจากล้อด้านหลังนะนะครับ ด้านหน้านี่จริง ๆ มันก็อย่างเงี้ย บางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือขุบไม่สวย สวยไม่สวยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สวยไม่สวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางทีตอนเราลงไปอาจจะมีคนบอกว่าล้อหุบไปไม่สวย อันนั้นคือความคิดเขา แต่ถ้าเราชอบแล้วเราโอเคได้หมดนะครับ จะไปใส่ล้อเองก็ได้หรือชอบแบบนี้เลย ก็เราก็แต่งแบบนี้นะครับ รถแต่ละคนสวยไม่สวยไม่เหมือนกันชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันนะนะครับ แต่ผมจะบอกก่อนนะครับ สวยของเราคือเราดูแล้วเราต้องมั่นใจว่าเฮ้ยมันสวยมันโอเค อย่าพยายามชอบให้มันสวย เพราะอะไรถ้าพยายามชอบให้มันสวย หรือพยายามมองให้มันสวย ในความเป็นจริงอะไรที่ต้องพยายามแสดงว่ามันไม่ได้ถูกกับเรานะ บางทีอย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ก็ดูเอ้ยก็สวยนะ แล้วถึงเวลาคุณก็ไปเปลี่ยนก็จ่ายเงิน ล้อยางเนี่ยครับถ้าเปลี่ยน turn จากศูนย์เนี่ย ตอนมัน turn เนี่ยมันเพิ่มเงินเนี่ยไม่เยอะเท่ากับตอนเราเอาไปวิ่งแล้ว แล้วเราไป turn ที่หลังนะ เพราะว่าพวกนี้มันจะมีเส้นสี ตอนไปล้างมาเนี่ยมันจะมีเส้นสีดูรู้ว่าเป็นยางใหม่ที่เปลี่ยนจากศูนย์นะครับอันนี้ก็มาแจ้งก่อน เนาะก็แล้วแต่เราชอบเราจะใช้แม็กลายนี้เปลี่ยนยางใช้ยางอันนี้เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอะไรยังไงก็ได้นะครับอันนี้คุยกับก๊อฟปรึกษากันได้นะครับ มาต่อที่ตัวรถครับแก้มเป็นครีบระบายความร้อนตัวครอบกระจกแน่นอนครับคำว่าสปอร์ตก็ดำอยู่แล้วนะครับครอบกระจก รุ่นนี้มีไฟเลี้ยวนะครับมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถตอนเรา เปิดประตูนะครับเราปลดล็อกก็จะได้ไม่เหยียบสิ่งสกปรกขึ้นไปมันมองเห็นจริงๆนะ เนี่ยดูดิเห็นปะ มันมองเห็นจริงๆนะตอนเราเปิดนะครับ ด้านข้างก็มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot นะครับเป็นไฟส้มๆเนาะคันนี้อ่ะนะ wrap หลังคาดำนะครับ wrap ตั้งแต่เสา A ขึ้นมานะครับนี่แล้วก็ wrap มาถึงตรงนี้อันนี้ไม่ได้เป็นการ wrap ครึ่งคันนะ wrap หลังคานะครับเห็นปะถ้า wrap ครึ่งคันมันจะต้องเป็นอย่างที่เราเห็นพวกรถแต่งเนาะ นะอย่างคันนู้นนะคันดำนู้นนะ wrap ครึ่งคันมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่าฟอร์ดเขาก็ทำออกมาไม่เหมือนกับที่เราไปแต่งข้างนอกอยู่แล้วนะครับ อ่าเราหลังคาเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับกันสาดก็เป็นกันสาดแท้ฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้เลยนะครับ มือเปิดเป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key ครับ touch ล็อกรถกับมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัว บันไดดำ ช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับรถเราเติมดีเซลนะครับแล้วก็ต้องเติมน้ำยา AdBlue ด้วยนะครับหลายท่านเป็นกังวลว่าเฮ้ย AdBlue กินไหมกินไม่กินผมต้องบอกก่อนครับว่ามันขึ้นอยู่กับเราขับถ้าเราขับในเมืองแน่นอนครับมันกินมากกว่าคนที่ขับรถทางไกล ขับเร็วไม่กินเท่ากับขับช้า <laughs> นะครับก็ลองดู นะครับแต่ละท่านใช้ไม่เหมือนกันแต่ที่ผมเจอนะ AdBlue เนี่ยลูกค้าผมวิ่งในเมืองจัดๆเลยนะแบบรถติดๆเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณสักถังหนึ่งสักประมาณสัก เจ็ดพัน กว่า แต่คนที่วิ่งยาวๆวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆวิ่งยันหมื่นกว่านะครับหมื่นสามก็หมื่นสี่เนาะนั่นเท่ากับว่า มันไม่ชัวร์ว่ามันใช้ได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เอาไปใช้ขึ้นอยู่กับคนขับ นะครับแต่โดยประมาณมันเป็นอย่างนี้ยังไม่เคยเจอนะใครวิ่งต่ำกว่า เจ็ดพัน บอกผมด้วยนะฮะจะได้มาอัปเดตข้อมูลกัน นะ ด้านหลังนะครับฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับฝาท้ายนี่มีไฟเบรกดวงที่สามล้างล้างกระจกปัดกระจกเนาะมีไล่ฝ้ามีกล้องหลังครับนี่ข้างล่างตัว อาร์ เนี่ยคือกล้องหลัง นะครับแล้วก็คันนี้นะครับใส่ ตัวครอบท้ายนะคาดท้ายแบบมีไฟเอเวอเรสต์ นี่ เห็นไหมมันก็จะครอบนะตัวชุดนี้มันก็จะครอบทั้งชุดนะไฟท้ายรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Signature นะ อ่ามีคำว่าสปอร์ตมามีไฟตัดหมอกหลังมาเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับ แอร์ก็แยกครับ อิสระด้านหน้าซ้ายขวา ด้านหลังต่างหาก ด้านหลังก็มีตัวปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะ เป็นตัวต่อบุหรี่ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แปด ทิศนะครับ คันนี้ใส่ scuff plate แท้ แผงประตูเนาะ ชุดควบคุมกระจกทั้งหลาย มือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางครับ ที่สำคัญมันคือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มันคือพวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบา ควบคุมรถง่าย ไม่กินแรง ไม่กินน้ำมัน ที่วางแก้ว เปิดฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ ไฟตัดหมอกหน้าหลัง หรี่แสง ปรับไฟหน้าสูงต่ำนะครับ เนี่ยไฟท้ายเห็นปะฝาท้ายเนี่ยเรากดเนี่ย อย่างนี้ได้นะ มันรองรับทุกการใช้งานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวจอ แปด นิ้วนะครับ จอกลางเป็น สิบสอง นิ้ว Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ Ford Pass ต่อได้อยู่แล้วนะครับ เก๊เป็น สอง ชั้นนะ กระจกมองหลังตัดแสง มีช่องเสียบ ยู เอส บี ตัวนี้ต่อกล้องได้อย่างเดียว มี Wireless Charge ครับ มี ยู เอส บี Type A Type C นะ เบรกมือไฟฟ้าเหมือนที่บอก มีโหมดการขับขี่ สี่ โหมด มีระบบ Auto Start Stop เพราะเป็น Euro ไฟว์ นะครับ แล้วคันนี้ติดไฟ Ambient นะครับ เนี่ยร้อยกว่าสีอะนะครับ ปรับได้ผ่านแอปนะครับ เนี่ยตรงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เมื่อกี้อาจจะไม่ได้เห็นเนาะ ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีหมดนะ เห็นไหม นี่เรียกไฟ Ambient อ่ะ คันนี้ก็ลืมนะ คันนี้ใส่ท่อด้วย <laughs> ปกติเราจะใส่แบบที่มันออกข้างใช่ปะนะครับ อันนี้มันเป็นท่อตรงลงนะครับ แล้วก็ใส่เป็น เอช เค เอส นะครับ ปลายคาร์บอนเนาะ เนี่ยก็ท่านใดต้องการแต่งนะครับ เนี่ยจะแต่งคุณจะแต่งคุณจะ custom ยังไงอะไรยังไงได้หมดเลยนะนะครับ เห็นไหมขึ้นอยู่กับชอบนะครับ รถเราแต่งตามสไตล์เรา เราชอบแบบไหนเราก็แต่งแบบนั้น เนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราดูคันนี้เป็นต้นแบบ เฮ้ยชอบแบบนี้เลยใช่ป่ะ แต่อยากได้แบบชุดแต่งเป็นดำเงา เราก็ทำได้นะนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ซื้อรถเอาที่เราชอบ ยังไงนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกๆท่านครับ ฝากกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ